เขย่าเลย เป็นเจ้าอ่ะ
เจ้าคือเก่า
อ่ะเฮ็ดเสียงของหยังวะ
เปิดเบอร์
เฮ้ยเจตอนตอนเจลงมาหัน
เสียค่าเปิดเขาจะมือเขย่าหรอ
ฮะตอน
บางหนึ่งดิเฮ็ดคือบางหนึ่งเหรอ
จะมือเอาลูกค้าเปิด
อ๋อหกหกห้าหกห้าห้า
เสียพันหนึ่งเด้อ
หกห้าห้า
หกห้าห้า
กันนะ
รู้แล้วหกห้าห้า
อย่างนี้จะบอกถ้าจะมือเขย่าเราจะมือเอาแต่ลูกค้าบอกเอาผู้ใดเปิดเสียพันหนึ่ง
ผู้ใดหัวเสียคนหนึ่งดี
หกห้าห้ากัน
ลูกค้าบ่แน่ใจลูกค้าอยากเปิด เสียมาพันหนึ่ง
นี่ สร้างสร้างรายได้
ค่ะเขย่า
หกสูงเต็งหก
หึ
หกสูงหกสองเลย
สร้างรายได้
เอาอันนั้นบ่งบ่ อ๋อ
หกสูง หกห้าสองใบพอ
โอ้มาอยู่ตัวหกดิ
เอาหกห้าห้าเนาะ
ขายหาตาเนี่ย
ขายหากันเรียบร้อย
นี่คือเก่าวะติ คือเก่าคือสิเต็งเดียวนี่ละกัน
เต็งสองบ่
มา
เต็งสอง
เต็งเยอะมา
เต็งสองกัก
เอ้ยเก้าหกสอง
เต็งเยอะมากับหกสองเต็งหากับหกสอง
เต็งต่ำ
เก้าหกสองไปเต็งหกเลย
อ่ะเต็งต่ำไป
เต็งหก
เมาวะ
บ่
มาเที่ยวจะเต็ง
เอาขึ้นมาเบิดโลด
เต็งต่ำ เอา
เจ้าก็มาใส่ให้เบิดให้เพิ่นเอาใส่ให้เบิด
มา กับหกสองให้เรา แยกต่ำแยกหา
เต็งหกเลย
ตัวนี้บ่บ่
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าหกหาดีกว่าเก้าหกหาข่อยมาหาอะไรกว่า อ่ะทั้งเบิดเลยเก้าหกหา
มันมี ตัวเต็งอยู่ต่างหากเงินหนึ่ง
อืม
เก้าหกสองทั้งหมดมันจากจาก
สาม
จากปึกสามเป็นวะ
สามปึกอืมเต็งอยู่
สามปึก
เต็งหกต่างหากอืมเก้าหกหา
แล้ว เอาทั้งเบิดเล่นบ่
อืม อ่ะเปิด
หกหาติ
มึงนะ
เอาวะเจ๊
เอาโย่อะ
เอามากากพี่
คือซ่าแท้คนจะเปิดล่ะ
เอา ใจเย็นๆที่เสียสิริไปใส่
ใจห้อนจากเบิ้งมันสิออกอิหยัง
มากากห้าต่ำ
อ่ะเบิ้งได้มัน
บ่
เรียบร้อยสองมาตัวแรกสองกับสี่สองมาสองเมตรเลยบัดเนี่ย
นานเห็น ใส่
ตายค่อยบัดเนี่ยหาว่ามา
อืมแบบนี้
กิน อย่าใจร้อนเวลาเฮ็ดนั่นจะได้เงิน
หาว่ามา
หาว่ามี
เอาง่ายว่าข่อยเสียเก้าหกสอง
มา
เอี่ยวว่ามี
เต็งต่ำหมื่นเดียว
ตัวเต็งต่ำ
สี่หมื่นห้า
เก้าหกสอง
สามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นกับอีกหมื่นห้าสี่หมื่นห้าหนึ่ง
เออ
เต็งต่ำ
สอง
สี่หมื่นห้า
หมื่นเต็งต่ำ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ตาย
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เจ๊ เอาไปเนี่ยเต็งต่ำหนึ่งหมื่นหนึ่งเนี่ย
โอเค
อ่า
นี่สามหมื่น
อืม
เอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ตายเลยเด็กหกสองกับหกสอง
ข่อยมักหามาสองมา ตรงข้ามข่อยเด้อ
ป้าดโถ มันเป็นเสียงสิวะ สี่ห้า
สองที่มันเต็ง
โอ้ยทีมเนี่ยเปลือกเปียกมา
ตัวเก่านะ เสียงมันกระดัง
ยกขึ้นแล้วก็วางลงเต็งซีนี่ละบ่า
เต็งซีกัน
แม่นบ่ ดิ้นแล้วบ่
กินแล้ว
อืมแดน
สี่
ห้าสี่
สองตึก
อ๋อเอาเลยขับออกมาเดี๋ยวสิบ่ได้น้ำเขา สี่สาม
เอาห้าสี่หกใบ
หกสี่
หาสี่กับหกสี่
อืม
กันไว้กัน ใส่ต่ำสาม สี่สอง กันไว้กัน
หนึ่งสองโอเค
อืมใส่ต่ำเอียว
อ่าสี่
หาสี่ลงหมดสิบสองใบ
เออไม่
เอ้าเปิดเลย
อ่ะเบิ้ง ต้องรุ่นให้ซีมาตัวแรกซะก่อน เม็ดที่สองจังรุ่นต่อสี่ตัวแรกแล้วสี่กับหาแล้วอ้าวหาสี่เอียว
อืมประเทศกูขาดทุนน้อยไป
เรียบร้อยขาดทุนแล้วเจ้าหาสี่เต็มเต็ม
สี่หาสี่ถึง
ห้าสี่คนก็มีบ่
หาสี่เอาไปเอามาสองเทียเทียละหกไปเอาเลย
ขาดทุนบานเลยแล้วเจ้า
เอาไปใส่ทำเอียว
ห้าสี่คน
ขาดทุนครับ
เต็งสี่
ห้าสี่หยัง
เอาแต่สี่เอามาก่อนก่อนนึงก้อนแรกของไผ่
ห้าสี่เอี่ยวบ้า
เอาไปไปไป
เออเอามา
ห้าสี่สองคนเอง
ก่อนใดก็ได้ดอกทำกันนะ
เออก้อนใดก็ได้คือกันแหละเต็งน้ำกันอยู่ ยังว่าคานออกสิบ่ได้น้ำหมู่
ได้ มาที่นี่
อ้าวเต็งสี่
มา
โอ
ของข่อยได้ก่อนหนึ่ง
้ เออไอ้ที่ เจ้าลงสีใดหนีบสีใด
สีหยังก็ตามแต่เต็งสี่
แม่นบ่
เออ
ขาจะลงเก้าพันเฮ็ดจั่งใด
ข่อย เจ้าบ่ได้ลงนี่
บ่ได้ลงจั่งใดข้อยก็ยังว่าคามันมีสี่สิบ่ได้น้ำหมู่ข้อยยังว่า
ข่อยเต็งสี่เด้อน่ะ
อ๋อก็ดีดี
ก็เอาแต่แหม
เอา
อุ้ย
ข่อย
บ่เอาดอกบ่เอา
อันเจ้าพากันเอาหมดทุกคนเลยเหลือแต่เจียคนเดียวให้ได้เอาเจีย
เออ ได้เบิดทุกคนไม่แห้งล่ะ
จักใบนะ หนึ่งสองสามสี่
ข่อยบ่เห็นเนาะ
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ยังสิเถียงอยู่
สิบ สิบใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตามเมียวสิบสองไป
สามหมื่นหกเอาไปไอหาสี่คน
มา
คนแรกเอาไป
คนแรกที่เจอ
อ่ะ อันนี้สิบใบสี่หมื่น ห้าหมื่น สองหมื่นละ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เจ็ดแปดเก้าสิบไปครบ
เท่าไหร่นะสองหมื่นละ
แม่น
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาหาสี่ ครบ ได้เอาหาสี่ไปใช้ตำเดียว มาออกค่าคนไง
เอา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 หาต่อมาใส่สองต่อเต็ม
เห็นนะแม่แม่ว่ามีเอียวบ่กินข้าวแล้วตาเนี่ย
ไอออกยอไอออกยอ เอฟซีบอกว่าไอ้เปลี่ยนเสียหกเปลี่ยนเสียเนี่ยเขาว่า
เออ
เรามักผู้เดียวเนาะ เราบ่เปลี่ยนแล้วเรามักสึกขึ้นยาวเรา
เออ
เปิดแอร์เนาะเพิ่นบ่ฮ้อน คันเป็นพัดลมคือจังเก่าบางแหน่คันเพิ่นบ่เกลี่ยตาโตเล่นซะล่ะ
อืม เออ
มี
เออ
มีแต่เงินเล่นไฮโลบ่มีเงินซื้อเสื้อล่ะ
เสือแล้วก็งามอยู่แล้วผม คือการลงตะเครื่องบินใหม่อยู่ด้วย
โอ้ยเนาะเสียสูตรเนาะ
หกเอียว
ง่ายหนาติ
อืม มีแต่เอียว
สิได้
เต็งต่ำ
อืม นี่คือไหวสิบ
มันเท่าไหร่แล้วน่ะมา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 นี่มานี่
ห้าใบ
เออมา
เอาสองใบ
เออมา
หมื่นหนึ่ง
เออ
มาเต็งไม่ได้สัน
หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยว
เอาละ
อืม
เออนี่นะ
อืม
ให้เสียหนึ่ง
ทั้งหมด
ทั้งหมด
อืม
กักหกห้า ตัวสี่หาหกหกสูงหาสูงตามระเบียบ
ตามระเบียบ
เอาบ่เจ้
เมาได้ไหมจ๊ะ
เอาได้เล่นอยู่จั่งซี้ล่ะ
เอา
กักหกห้าแม่นบ่
อืม
ต้นสี่ห้าหกที่เหลือไปอยู่
อืม
ห้าสูงหก
ห้าสูงหกสูงแม่นบ่
อืม
โอเคได้เล่นอยู่แบบนี้เลย
อืม
เตรียมตัวโลดเปิดขึ้นมาคันเห็นเอียว เจ้าเรียบร้อยโลดเอียว ห้า
หาเยอะ
สองเรียบร้อยเต็มเต็มถือเบิด บ่มีบอลจับจับบอลเดียวหกเอียวนอกนั้นถือเบิด
เห็นไหม สิบใบห้าสิบใบหกใบ
เป็นไดบัดนี้เป็นไดเปิดขึ้นเห็นก็เห็นเอียวเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
หกใบเต็ง
อืม
เงียนหน้าแพ้
ต่ำ
ได้ที่เนี่ย
แว่
อืม
ยาสิคิดอันนั้นดอก ได้ไปด้วย
เต็งต่ำสองหมื่นเด้อ
มีซ้ำสองหมื่น
คนละหมื่น
เอาง่ายค่อยตีขึ้นให้เจ้าสามหมื่นเจ้าจ่ายมาแค่สามหมื่น ดูเรื่องบ่
อืม
เท่านั้นแหละ
สามหมื่น เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใบจับเอา
สิบสองใบโอเค
สี่ห้า ห้าหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หก
เออสิบใบรู้เรื่อง
เจ็ดหมื่น
อืม
หกใบ
หกใบเจ็ด
หกใบหาหาเยอะจักใบหกใบโอเครู้เรื่อง
หกใบ
สิบสองใบ
เจ็ด แปด
แปดเก้าแสนหนึ่งแสนเอ็ดแสนสองแสนสาม
เก้า สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่พัน
แสนสามก็อีกสี่พัน
ไอ้สี่พัน
อันนี้สี่พัน
อืม
แสนสามก็อีกอีกแสนสามเนาะ
เออ คือว่าเอาหกมาก่อนเออ
ว่ามาจากไหนเนาะเปิดขึ้นก็เห็นแต่เอียวอยู่งั้นนาเพเว่เนาะ <laughs> เอาไปเลย
เก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่
สามหมื่น
สิบเก้ายี่สิบหก
สี่หมื่น หกหมื่น
หกหมื่น
โอ้จะมือกรอบขนาดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ฉันก็ไม่ได้เยอะหรอกเต็งต่ำนะสองหมื่นรวมทุน
แปด
แสน
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
สอง
ห้า
สองเหี่ยวหกใบและสามหมื่นห้าสามหมื่นหก
ก็
แสนหนึ่ง
แล้วก็สองต่ำหมื่นหนึ่ง
แสนสองไปหรือแสนหนึ่ง
นั่นแหละ
อ่าหนึ่ง
แสนสาม
อ่ะ
หนึ่งสาม
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
หมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่น
หนึ่ง
สามหมื่น
อืม เอาเอา
ครบแล้วเหรอ
เจ้าต้องเสียประมาณ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็มเต็มแล้ว
หลายก็จะเมื่ออีก
เอาสองเดียวกันสองเดียว
ถือเบิดถือเบิดแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ได้
จ่ายต่ำยัง
เก้าสิบสองเดียวหนึ่งสองเดียวสองเดียวหก
ตามเดียว เออสองเดียว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองเดียวจะได้นี่
ต้องเยอะจะไปหมื่น
หกใบหกใบ
หกใบยางละหกใบ
หกใบได้สามหมื่นหก
เออ
หกใบ
ใบของเจ๊
โอเค
แล้วก็หาเอียว
อ่ะเอียวหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกใบเต็มเต็ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
จะมือจ่ายแสนสามเพิ่นต้องแสนสองแสน <laughs> รวมทุนบ่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าสิบเอาหาเอียวตำตำสองสิบใบ
สิบใบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเอาไป
ค่ายัง
ตำสองเอาไหมเจ๊
ตำสองเอาไปตำ
ค่าหยังเจ้าก็เบิ่งได้ไหมเขาเจ้าจ่ายหยังกันเลย
ตำเอียวสิบสองใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสอง
แม่น
ตอนนั้นเป็นแน่นี่มันก็บ่มีเอี่ยวโอ้ยมันก็บ่มีสาม
สามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอา
มันมีแต่สองกับเอี่ยว
วันนี้ตัวเต็งไปสองไปอีกสามหมื่นเนาะจบ นี่ไม่ใช่ว่าสามหมื่นนะ
เต็ง
เต็ง
เต็งเอียวเต็งต่ำ
เต็งต่ำสองหมื่นเต็งเอียวหมื่นหนึ่ง
โอ้ย ฮะ
เต็งเอียวหมื่นหนึ่ง
เต็งอี
เต็งต่ำสองหมื่น
สองหมื่นเป็นหกหมื่นเจ้าสองมาสามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้
ไปเจ๊
โอเค
ตายฮะนะ
รู้เรื่อง
ไม่เดียวเองไม่เป็นไร
คนสวยเฮ็ดกันแล้ว
เจ้าอย่าว่าข่อยก็ได้ข่อยเสียกัน
ก็เชียร์คือกันอายเนาะ
แม่แงกข้างขางสองสองสี่
เออ คือเสียงนี่เนาะที่นี่
มีสองก็กินเข่าว
บ่ได้กินหั่นแหละ
บ้า
คือสิได้กิน
เปิดขึ้นก็เห็นแล้วแสดง เออหากับสองมันอยู่ตรงข้ามกันนี่วะ บนแน่อาจจะมีหาสอง
เต็งห้าบ่
อันหกอันหกนี่เอาแน่นอนนะหกนะ หานี่ว่าเอา
หกสูงเต็งหก
เว้ยเอามาดูเท่าไหร่
เอาหกสี่นี่
อือ
หกสี่สี่ใบ
ต่ำสองเต็งต่ำ นะ สองเต็งต่ำหกสี่
หกสี่กันไว้กันหกสามหรือสองใบ
ใส่ต่ำสี่ หกสาม
สองใบ
อ่า ขันมามาหามันก็สิมา สี่สองสี่สองสี่สองสอง
วิด กักหกสี่
หกสี่มากักสี่สอง เออซ้ำนั่นละ
บางหนึ่งจะเต็งยังบางหนึ่ง
ตัวนั้นปล่อยไว้ปล่อยไปซะ
บางหนึ่งจะเต็งยัง
ข่อยเต็งสอง
อืม อืมเต็งหาเอง ห้าศูนย์ พอ
จื้อได้บ่ล่ะ
จำได้
อย่าให้ทวงนะ
ไม่ ฉันไม่ให้ทวงเพราะว่าฉันจะกิน
เปิดขึ้นก็เห็นสองเลยสี่กับสี่สองมาสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
โอ้ยเซ็งเด้
ยายทวง
สักใครข่อยเอามากักอีกซะ
วาดนี่
จะมือเขา
เจ้าเอาไปรถ กักหกสี่เจ้า
สองมือสองเลยสองมือหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่ง
ตายฮะนะ
ข่อยอ่านสี่สอง้
โอ ย
มาสี่สาม
หก เรียนหกสี่สามเลยวะเนี่ยตายเลยสิ
โอ้ยสี่สี่สองให้ได้กับใครได้ตำสี่ เรียบร้อยเลย เกี่ยง
เรียบร้อย
เหลือตั้งสองเม็ด
กินแน่วันหนึ่งเสียต้องแสนสาม
โอ้ยน่ะ ได้หน่อยโพดเสียตั้งแสนหนึ่งมัน ได้หมื่นเดียวนี่
เออเอาละเทละเล็กเทละน้อยกินหลายๆที่สิทองแตก
อืม
เขียนภาพก็เฮ็ดอีกยัง <laughs> วันนี้
นั่นแหละทำมาหากิน ช่วยกันทำมาหากิน
เสียงยัง
เต็งห้าวะเจ๊ เต็งห้า
เต็งห้าเต็งหก
ของมัน
เต็งห้ากับเต็งหก
อืม
โอ้ยได้สวบสวบ ก็หกกับสี่ส่วนแล้ว
หกห้า
เต็งห้ากับเต็งหกเอามาเต็งต่ำ
เต็งหก
หกห้า โต๊ดสี่สาม
เอาเอาลงมา
หกเต็งต่ำอีก
มึงนี้แต่สิบเครื่องหนึ่ง
เออเอานะ
เต็ง
เต็งต่ำนี่
เต็งหกสองหมื่นเต็งห้าหมื่นหนึ่ง
แล้วยายมาเอามาเฮ็ดอีก
เต็งต่ำนะ
หกสี่ดิ
ต้นหกสี่ก็หกสี่
อ่า หกสี่ดิ กระจายมันจะต่ำกันนะ
ห้าสี่ น่าสิมีสี่อยู่ตัวนี้
อ่าสี่ดิ
สี่สองตัวเก่าอีกแล้ว
เดี๋ยวสี่
อืม
ต่ำสี่กับสี่สามบ่เอา เอาต่ำสามอย่างเดียวพอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกหมื่นหกเด้อ
อืมหนึ่งหก
สี่ห้าหก
กักสี่ต่ำ
อืม
กักหกสี่กัก
เอาบ่เจ๊
เอากากสี่ตามไปกากหกห้านะ
สี่ต่ำ โอเค
แล้วก็ทั้งหมดนี่ห้าสูงหกสูง
โอเคเอาเปิด
ตัวนั้นเอาบ่เจ๊บ่ได้เอาบ่
หืมไม่เอาเลย
สี่ห้าหกบ่เอาเนาะ
เก้าหกห้าใส่ห้าสูงหกสูง
ไม่เอา อืม
ถึกแล้วเจ๊เฮาเปิดขึ้นมาเห็นสี่กับหกแล้ว
เปิดขึ้นมา
อืมอย่ามาเอียวกับ
ปกติมันจะออกหกสองสอง
อย่ามาเอียวกับพ่อแล้วเห็นสี่กับหกแล้วสาม
สี่สามเอียว
ห้าเอียว <laughs> เต็มเต็ม
เสียละห้าสาม
ขาดเด้อเนี่ยหกสี่ขาดนะ
โอ
กากหกห้า
เออ อันนี้อันนี้เออ
้
แล้วก็หก
กัก
เดี๋ยวจ่ายไป
ห้า
กักหกหา
อีกแล้วกากสี่ตาม
คืนมาพี่
ขึ้นไปพุ่นเลย
คืนมาคืนมาพี่
เจ้าสอมอีกสามหมื่น
ไม่เสีย
อืม
ไม่ชอบ มันไม่มีสี่ต่ำ
ว่าเขาจะจ่ายยังละบัดเนี่ยจ่ายติ่งต่ำสามหมื่น
เนาะคอยบริ
โอนหายไปแล้ว
หกหมื่น
สอบเด้
หนึ่งสองสาม
ต่ำสอง
คอยประกาศหกหา
สี่
หมื่น
แล้วประกาศสี่ต่ำ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เราว่ามี
หนึ่งสองสาม
เราว่ามีสี่
แม่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ต่ำสามเลย
แล้วแต่ฉันไม่ได้ยัง
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ต่ำสามอยู่เซนที่ต่ำสี่
ฮะ
แปดเก้าสิบ
ต่ำสามไม่เอาหรือเปล่า
เออ
อันนี้สามหมื่น
เออ
ติ่งต่ำ
อ่ะ
เจ๊ไปใส่หาสูงหกสูงยังสั่น
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่มี
อืม
สี่หมื่น
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ไปอีก
เจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต่ำสามมันอยู่สี่หกอยู่เลย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่น
อืมแล้วก็
อันนี้หมื่นหกต่ำสาม
เออหมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ซ้ำมันละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดหมื่นแปด
หกหมื่นสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาเต็งห้าหมื่นหนึ่งของเจ๊
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไปนะอ่ะอีกหมื่นหนึ่งอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
อืม
เอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้ายี่สิบหก
ยัง เต็งหาอยู่เพราะมันอยู่มันเต็งหกเด้
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบไป
อืมไป
เต็งหายังยัง
ตำเอียวมีบ่ฮะ
บ่มีหรอกมีบ่เราเด่น
มีแต่ตำสามเนาะมีแต่ตำสาม
เราเด่นเราเด่นสี่ต่ำสาม
เออขอเอาแต่ตำสามแล้วมา
โอ้มีโอ้มีอ่ะ
เรียบร้อยบ่
อืมนะขยับ
โอ้เห็น สี่กับสาม
เอียวนี่มาดีขนาดตอนนี้ ถึงเอียว
เอาลูก อย่างเดียวอันนี้
นาน
เสียงงามว่าเสียงเออสันเสียงงามอีดี
อืม
ไอ้เนื้อมันคนไทยอย่างนี้แหละ เจ็ด
แมน
เจ็ดแล้วประเด็นที่ยังอยู่นี่
ข้ามมาหาไปแล้วนะ
วิ่งเอียวอย่างเดียวเลยหาสองเอียวหาสามเอียว
ข้านละ ข้านละห้าใบ หกสูงหกห้า
ติ่งวะติ่งหาที่เจ
เต็งห้า
ห้าสามแล้วเนี่ย
เต็งห้า
เอากันไว้เนาะสักสองใบหกสามหกห้าสามเอากัน
เอาแม่ไปเอง
อ่ะทั้งหมดนะยกเว้นเนี่ยหนึ่งสองสามอยู่คือเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ก่อนว่ากันนะ
เอาไปเลย
อ่า
ก็จะเอาก็ได้
สองคันนี่มาลดเนี่ย
หกใบ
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 โอเค
อันนี้ก็หกเอาไปเลย
ว่าว่าเอานะ สามสี่ห้าหก
ย่านหาเอี่ยวบาด
แม่นหกขาเอียวมันมันขึ้นดีโพดเอาหกสูงหาสูงซ้ำๆกัน
ทั้งหมดผ่าปากเต็งต่ำเรือตัวนี้อยู่คือเก่า
อันนี้ยี่สิบที่เหลือใช้ตามนี้หรอ
อืม
หกห้าสามมาสั่น
บ่มีเอียวบ่กินข้าวแล้วสามกับเอียวแล้วสามกับเอียวบ่มีเอียวบ่กินข้าวแล้ว
ใช่ป่ะ เออ
โอ
หก้
กูก็เสียสาม
หกกับบ่มาห้ากับบ่มา
หมื่นหนึ่ง
เต็มเต็ม
ถือเงี้ยถือเงี้ยนะวะ
เต็มเลยอ่ะ
เต็มของเรา
จะกันยักเอียงเนี่ยแหละ
เดี๋ยวยักอย่างแน่สินะ
อ่าสาม อ่า
ยักสามเอียวตัว
สามเอียวตัวหนึ่ง
สามเอี่ยวเท่านั้นอ่ะ
ถือแต่สามเอียวแหละหกใบ
อ่าถือสามเอียว
เต็มเต็มแหละ
ข้างขันต่ำมันมีแต่สามเอี่ยว
แต่สามเอียวยังมาคนเอาไป
แล้วก็เต็งเอี่ยวของข่อยสใจเจ้า
ถือสามเอียว อ่าเต็งเอียวบ่ได้มา
ฉันจ่าย
โอ้ยอะไรวะ
เต็มเต็ม
สี่ หก
โอ้ถือผ้าป่า
เจ็ดแปดเก้าแสนหนึ่งแสนสองแสนสองแปดพัน
แสนสอง
หก
แปดพัน
สองสี่หกเจ็ดแปด
โอ้จะมือปอกอีกแล้ว
เห็นปะ อันนี้ยี่สิบใบได้หกหมื่นอันนี้ยี่สิบใบได้สี่หมื่นเป็นแสนหนึ่ง
อืม
อันนี้สองหมื่นแสนสอง
โอ้จะมือขึ้นไล่ของใช่ป่ะอ่าสี่
แสนสิบ
อ่าโอ
แค่นี้คุ้นๆเก้าสิบเจ็ด
้ เจ๊คือบ่เหมาคืนว่าหั่นนี่
แปดเจ้าคือบ่เหมาขึ้น
บ่ บ่ย่านย่านเสียเงินไปก็ได้เสียละสองหมื่น
คิดคิดคิดว่า
สองหมื่นเป็นสี่หมื่นแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันสิมีเอียวอยู่แต่ว่า เสียงมันพอกันโพด
หกหมื่น
โอ้เด่นหกหาสามมันบ่มาเว้ยมาสามตัวเนาะ
เก้ายี่สิบแปดหมื่นสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามเอียว
แปดเก้า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหมื่นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาครบ
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้า ยี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
โอ้
หก
ขาดขนาด